เรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนครับ พวกเรากลุ่ม 7 ได้รับมอบหมายให้ทำรายงานเรื่องสมบัติของของแข็งมีสมาชิกดังนี้ครับ 1. นายอภิสิทธิ์ธนตื้อ 2. นางสาวโชติกาศรีลา 3. นางสาวอารีพิมโพ และกระผมนายธาราชัยห้วยดอกหอมครับสำหรับสมบัติของของแข็งนะครับ มีดังนี้ครับ 1. ปริมาตรคงที่ไม่ขึ้นอยู่กับภาชนะที่บรรจุ 2. นะครับ มีรูปร่างไม่เปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุครับ 3. มีอนุภาคชิดติดกันอย่างเป็นระเบียบ 4. สามารถระเหิดได้ครับ ต่อไปขอเชิญพบกับคุณอารีครับ
ค่ะสำหรับการจัดเรียงอนุภาคของของแข็งนะคะธาตุบางชนิดในธรรมชาติ มีการจัดเรียงตัวของอะตอมในรูปโมเลกุลหลายรูปแบบค่ะ ซึ่งเรียกว่าอัญรูปของธาตุ การเปลี่ยนแปลงของสารจากโครงสร้างหนึ่งไปยังอีกโครงสร้างหนึ่ง ภายใต้ภาวะอุณหภูมิ และค่าความดันค่าหนึ่ง เราเรียกว่าจุด transition ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมายกตัวอย่างอัญรูปของธาตุหนึ่งชนิดค่ะ คืออัญรูปของฟอสฟอรัสค่ะ ซึ่งมีส่วนสำคัญดังนี้ค่ะ มีฟอสฟอรัสขาว ฟอสฟอรัสแดง และฟอสฟอรัสดำค่ะ ค่ะสำหรับฟอสฟอรัสขาวนะคะ มีรูปร่างลักษณะคล้ายขี้ผึ้งค่ะ มีความนิ่มนะคะ แล้วก็มีสูตรโมเลกุลคือ P4 ค่ะ มีรูปร่างโมเลกุลเป็นทรงสีหน้าค่ะ มีความเป็นพิษสูงค่ะ ต่อมานะคะคือฟอสฟอรัสแดงค่ะ ซึ่งฟอสฟอรัสแดงคือโพลิเมอร์ของฟอสฟอรัสขาวนั่นเองค่ะ เกิดจากการเผาไหม้ของฟอสฟอรัสขาวค่ะ ซึ่งฟอสฟอรัสแดงจะไม่มีความเป็นพิษค่ะ และสุดท้ายนะคะ ฟอสฟอรัสดำค่ะ ฟอสฟอรัสดำมีโครงสร้าง และลักษณะสมบัติคล้ายกับแกรไฟต์ค่ะ คือเป็นของแข็งมีสีเทาแก่ สามารถนำไฟฟ้าและนำความร้อนได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปเชิญคุณโชติกาค่ะ
ค่ะสำหรับชนิดของผลึกนะคะ เราสามารถแบ่งออกได้เป็น 4 ชนิดด้วยกันค่ะ ได้แก่ 1. ผลึกของโมเลกุลนะคะ ซึ่งชนิดของอนุภาคภายในผลึกนะคะ ก็คือโมเลกุลหรือว่าอะตอมนั่นเองค่ะ ชนิดของพันธะหรือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคนะคะ ถ้าเป็นโมเลกุลมีขั้วก็จะถูกแรงดึงดูดระหว่างอนุภาค ชนิดแรงดึงดูดระหว่างขั้วและก็พันธะไฮโดรเจนค่ะ ส่วนโมเลกุลที่ไม่มีขั้วนะคะ ก็จะถูกแรงดึงดูดระหว่างอนุภาคนะคะ ชนิดแรงลอนดอนค่ะ สมบัติทั่วไปนะคะ อ่อนแล้วก็แข็งปานกลางค่ะ เปราะไม่มากนะคะ จุดหลอมเหลวต่ำค่ะ ไม่นำไฟฟ้าแล้วก็ไม่นำความร้อนค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ โมเลกุลที่มีขั้วก็คือน้ำแข็งนั่นเองค่ะ ส่วนโมเลกุลที่ไม่มีขั้วก็คือน้ำแข็งแห้งนั่นเองค่ะ 2นะคะคือผลึกโคเวเลนต์ร่างตาข่ายค่ะ ชนิดของอนุภาคภายในผลึกนะคะ ก็คืออะตอมนั่นเองค่ะ ชนิดของพันธะหรือแรงดึงดูดระหว่างอนุภาคก็คือพันธะโคเวเลนต์ค่ะ สมบัติทั่วไปนะคะ แข็ง จุดหลอมเหลวสูงค่ะ ส่วนใหญ่นะคะไม่นำความร้อนแล้วก็ไม่นำไฟฟ้าค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ เพชร แกรไฟต์ ควอตซ์ เป็นต้นค่ะ 3. ผลึกโลหะนะคะ ชนิดของอนุภาคภายในผลึกก็คืออะตอมนั่นเองค่ะ ผลึกของพันธะหรือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคนะคะ ก็คือพันธะโลหะนั่นเองค่ะ สมบัติทั่วไปนะคะ แข็งค่ะ จุดหลอมเหลวสูงค่ะ นำไฟฟ้านำความร้อนได้ดีค่ะ ตัวอย่างเช่น แมกนีเซียม เหล็ก ทองแดง เป็นต้นค่ะ 4. ผลึกไอออนิกนะคะ ชนิดของอนุภาคภายในผลึกก็คือไอออนนั่นเองค่ะ ชนิดของพันธะหรือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคคือพันธะไอออนิกนั่นเองค่ะ สมบัติทั่วไปนะคะ ไม่แข็งค่ะ เปราะง่าย แล้วก็จุดหลอมเหลวสูงนะคะ ไม่สามารถนำความร้อนแล้วก็นำไฟฟ้าได้ค่ะ ตัวอย่างเช่นโพแทสเซียมไนเตรตเป็นต้นค่ะ ต่อไปเชิญคุณอภิสิทธิ์ค่ะ
ครับ การเปลี่ยนสถานะของของแข็ง มีดังนี้ 1. การหลอมเหลว การเปลี่ยนสถานะของแข็งกลายเป็นของเหลว เรียกอุณหภูมิในขณะของแข็งเปลี่ยนเป็นของเหลว ความดัน1บรรยากาศว่าจุดหลอมเหลว 2. การระเหิดเป็นสสาร การเปลี่ยนแปลงของของแข็ง กลายเป็นไอ ที่อุณหภูมิต่ำกว่าจุดหลอมเหลว โดยไม่ผ่านสถานะของเหลว ครับ ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณมาณที่นี้ ขอขอบคุณเธอนะที่รัก รักรักมาก รับรู้ว่ารักได้ ขอขอบคุณที่มาจากฝัน มาแต่งเติมคืนวันและชีวิตฉันใหม่ ให้เธอช่วยรักตลอดไป จะได้ไหมคนดี